เปนเอ็นใหม่เอ็นใม่บังไหมบังไหมได้ไหมคะได้ไหมคะได้เลพร้อมแล้วบอกนะคะเด็กค่ะถามได้เลยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะกับล่าสับวันนี้ก็มาประกันตัวค่ะแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะบรรยากาศข้างในเป็นไงคะว่าลงเครียดหรืออะไรไหมอืมจริงๆไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันเลยนะคะที่กดดันจริงๆคือก่อนมามากกว่าเพราะว่า ก่อนมาเราเจอข่าวเยอะไม่ว่าจะเป็นข่าวว่าทําไมไม่มางานเพื่อนหรือว่าข่าวหนีออกนอกประเทศบ้างหรือว่าข่าวออกบอกว่าจะไม่กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเช้าพอลงเครื่องมาก็ตกใจเพราะว่าตอนนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นเราทราบว่ามันจะมีมันมีกฎหมายที่ดูแลเรื่องของการสิทธิส่วนบุคคลที่ว่าถ้ายังไม่สะดวกให้ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าทางตมบอกว่าอย่าเพิ่งถ่าย แต่ก็ไม่คิดว่าตอมอจะถ่ายแล้วก็มาส่งที่พี่สื่อแต่หนูไม่ได้โกรธนะคะหนูก็โอเคแต่พี่แค่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นถูกกล่าวหาแล้ววันหนึ่งเขาถูกบอกว่าเขาไม่ได้ผิด <ฮะ S 1> มันก็จะกลายเป็นตราบาปเขาไปตลอดชีวิตแต่อย่างอนานีในอนาอยู่ในสื่ออนาพูดได้ตลอดสมมติว่าวันหนึ่งศาลบอกว่าไม่ผิดอนาก็มาพูดได้ค่้ก็หานิ่ัยเสียงหรือเ<ไ>ปล้วครับ ่ในข้อหาที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมฮะปฏิเสธค่ะปฏิเสธกี่ข้อหาเราก็แจ้งกี่ข้อหาทั้งหมดทั้งหมดมีแสนแสนข้อหาครับหนึ่งก็คือใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่เจ็ดหมื่นห้าครับข้อหามีอะไรบ้างข,ข้อหามีชอโกงประชาชนร่วมกันเป็นเจ้ามือ,อพน,นันสลากกินรั่วแล้วก็นําข้อมูลอัตเล็กเ,เข้าสู่ระบบค,คอมพิวเตอร์ครับผมสรุปแล้วแอนนามีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพวกปีร์ตเตอรี่บ้างแอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็ต้องขอโทษ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยที่หลายๆคนเข้าใจว่าอน,นาเป็น CEO นะฮะต้องบอกก่อนว่าอน,นาถือว่าจ้างมานะฮะตรงนี้ก็คือไม่ว่างานอะไรอะ่ะน,นาก็รับเต็มเต็มที่แล้วก็ทำเต็มที่มาโดยตลอดคือยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เป็นแค่พิลิสเตอร์แค่มาเป็นโฆษณาให้เขาเฉยใช่ไหมได้รับค่าจ้างไม่ได้เป็ู้เลยครับถ<ส>ูกต้องถูกต้องครับไม่ได้เป็นผู้ขายด้วยเป็นพิลิสเตอร์ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ในสัญญาระบุว่าเดือนละหนึ่งแสนครับเดือนละหนึ่งแสนนะครับ ในในหน้าที่ของแอนนานอกจากทำหน้าที่ทำหน้าที่ยังไรบ้างอธิบายได้ไหมก็แอนนามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะฮะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักบริษัทโชคดีลอตเตอรี่เพราะว่าตอนนั้นที่ประชาสัมพันธ์กันตอนมกราเนาะ,<ฮ>ะตอนนั้นก็ก็ยังไปขึ้นเรือล่องเรืออยู่เลยะฮะก็ถ้า,าเกิดเราเข้าซูเปอั์เราสมวรอบริษัทหรือว่าเราเราเรารู้จักกับยศของเขามั้ต้องต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ตรงนะฮะว่าตัวนนาเองเนี่ย คืออนาไม่ได้มองว่าธุรกิจนี้ผิดกฎหมายแล้วอน,นาก็ไม่เคยคิดว่าเนี่ยมันเป็นสลักทิปเพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยอน,นาจะไม่ทําแน่นอนเพราะว่าพี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่าค่าตัวอนาเวลาอนาไปออกรายการทอหรือทําอะไรต่างๆเนี่ยมันได้มากกว่าหนึ่งแสนอยู่แล้วถ้าต้องมาทํางานที่ผิดกฎหมายหรือว่างานที่มันไม่ถูกต้องแล้วได้ในราคาหนึ่งแสนบาทอ่ะมันไม่มีใครโอเคอยู่แล้วถ้าพูดตำหลักความเป็นจริงคืออันนี้ก็ยืนยนันฐนยืนยันในเจตนาบริสุทธิ์ของตัวเองเลยว่า เราไม่ทราบแล้วเราก็ยืนยันเลยว่ามันเราไม่รู้จะพูดคาไหนออกมาว่าแสนนึงกับการที่เราทรําผิดกฎหมายบ้านเมืองเราคงไม่ทําอยู่แล้วค่ะเอน,นอกกอบนาตนที่เขาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาขายในราคาที่าทเราหมืของ,งทุกทสีลอตเตอรี่แปดสิบาทค่ะแล้วเราทราบไหมครับว่าราคาแปดสิบบาทราคาส่งมันก็มาแปดมันก็คือจะมากกว่าแปดสิบาทแล้วทำไมถึงใน,งใ,นงในส่วนของดีเทลตรงนี้นะต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าอนามีหน้าที่ในส่วนการประชาสัมพันธ์ หรือว่าในส่วนของการเผยแพร่บริษัทในดีเทลลึกๆในเรื่องของราคาต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยอน,นาแทบจะไม่มีเขาเรียกว่าอ,อะไรอํานาจตรงนี้ด้วยซ้ำเราแทบจะไม่รู้เลยว่ากำไรเท่าไหร่หรือทุนเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ทําในหน้าที่ที่เราได้รับมาค่ะตรงนี้เรามีเอกสารทั้งหมด ตอนแรกเริ่มต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าตอนแรกเริ่มเลยที่จะจัดตั้งบริษัทเนี่ยทางบริษัทก็ท่าถามมาว่าถ้านาเป็นเพนเตอร์เนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่เท่าไหร่อาจจะดูคนไม่รู้สึกว่าอยากซื้อแต่ถ้านาเนี่ยมารับบทเป็นแบบว่าเมนเป็นซีอหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยคนน่าจะให้ความสนใจมากกว่าซึ่งตัวนาพูดตรงนะฮะนาอยากเป็นเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่านาชอบลอตเตอรี่<ะ>ตัวนาเองเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยใต้ดินมาก่อนนะอันนี้พูดตรงนะฮะซื้อหวยใต้ดินหนักกว่าน,นี้ เพิ่งมาเลิกซื้อกันมาซื้อลอตเตอรี่นี่แหละค่ะดังนั้นเนี่ยคือพอเขาบอกว่าอาคุนนาจ้างคุนนานั้นเนี่ยหนึ่งแสนบาทมาทําหน้าที่ตรงนี้เราก็แฮปปี้เรารู้สึกว่าตอนพูดตรงๆนะพี่เมื่อก่อนหนูเป็นนี่รายวันร้อยละยี่สิบคือแสนนึงอะมันเยอะให้หนูทําอะไรหนูก็ทําแต่ถ้าผิดกฎหมายหนูไม่ทําเพราะว่าอะไรที่ผิดกฎหมายอะมันไม่คุ้มกับการที่เราอยู่ตรงนี้อน้นวตอนทท่านท่านงการตรวทะเบียนเนี่ยต้องใช้บุคคลบางคนนะคุนนา ขั้นตอนที่จดจดจัดตั้งบริษัที่ยต้องใช้บุคคลกี่คนสามสามคนเขาเลยมาขออะไรขอความร่วมมือขอความร่วมมือเราไปเนาะเขาให้คำตอบว่ายังไงบ้างคำถามว่าอะไรนะฮะได้คุยกต่การบริหารดิจิทัลเรามีการถามตลอดคุณพี่เชื่อไหมเวลามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าคือคนแรกที่โดนถามหนูจะโดนตลอดว่าแอนนาสลัดทิปไหมเป็นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นวันที่เกิดปัญหาเนี่ยหนูคือคนแรกเลยนะพี่แล้วหนูก็โทรถามตอนนั้นอยู่อยู่อยู่เมืองนอก ถ้าจำไม่ผิดหนูก็โทรกลับมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะก็ยังให้พุดเดิ้ลประสานว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่ามันมีปัญหาภายในนิดหน่อยก็ต้องมีการคือมีคนมาขายสลากอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่เอาสลากมาให้ตรงนี้เราก็รับทราบเราก็บอกว่า,างั้นพี่เล้งนี่จัดการนะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่ทราบแล้วหนูก็ต้องมานั่งรับหน้าก็บอกเขาไปแบบนี้ค่ะก็คือเหมือนว่าเราในส่วนเป็นพีโมเดจริงแล้วุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ดี่มกยคุณพี่หนูต้องพูดอย่างนี้น,นะว่าเวลาคุณพี่ไป พาดหัวข่าวเนี่ยเมื่อเช้าหนูเสียใจมากเลยลวงคาสนามบิน,อ,น,นอันนี้อันนี้เรื่องแรกก่อนฮะจริงๆไม่ได้ลวงคาสนามบินนะหนูว่าประสงค์ที่จะมาด้วยตัวเองแล้วตำรวจอะ่ะคือถามว่ามาเยอะก็ดีใจท,ที่มากัน8ปดคนแต่ตัวหนูเองก็มาคนเดียวหนูก็ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาพาดหัวข่าวช่วยหนูหน่อยนะ,ะพี่ไม่ได้ลวงคาสนามบินคือแอน,นาม,มาด้วยตัวเองตั้งแต่เน่ยทำมันกี่เดือนแล้วครับอ่าตั้งแต่เดินพิจิกาไปยายเดินพิจิกาค่ฮะ สอบทำแต่ควมัร่าจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมรกรณี D D P A เรายังพาใจจะเอาตังและสื่อมวลชนที่เอาภาพมาไปลงมาหนูไม่เอาผิดหรอกพี่คนด่าหนูเป็นพันเป็นร้อยในในโซเชียลอ่ะโดยที่เขายังไม่ได้รู้เลยว่าหนูผิดหรือถูกหนูภัยทุกคนเลยนะอย่างวันก่อนหนูโดนด่าว่าหนีตูดบานอดีตโสเพณีคือต่อให้หนูจะเป็นอดีตเป็นอะไรก็ตามอ่ะหนูก็มองว่าไม่ควรจะเอาเรื่องแบบนี้มาซาตอบย้ำในตัวหนูมันไม่มีใครอยากอยาก เอาตัวเองมาถูกย่ำหยีซ้ำๆหลายๆครั้งหลายคนก็บอกว่าอานาฟ,อฟอ้องสีฟ้องเสียนะไม่ฟ้องไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราต้องฟ้องเราต้องพอยหยีคนหนึ่งจะจบอานามองว่าอยากให้อนาให้ใหอภัยกับทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่าหรือว่าบางบางท่านที่เขียนคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นเชิงเหยียดเพศหรือว่าเหยียดอาชีพอนาามองว่าวันนี้อนาให้อภยัอยค่ะแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกซ้ำๆเพราะว่าสังคมไทยควรจะก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ได้แล้ว การเป็นกระเทยไม่ได้ผิดการเป็นโสเภณีก็ไม่ได้ผิดมันอาจจะผิดกฎหมายนะแต่สําหรับความรู้สึกนานะว่ามันไม่ได้ผิดวันนี้ก็มีการเกิดขึ้นจะคลุกกับอาชีพเราบางฝั่งที่เราขายของอะไรเนียมีหนูว่าไม่เสีเรื่องเรื่องเหยียดเรื่องอะไรพวกนั้นหนูไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะกระทบกับการงานแต่หนูซีเรียสเรื่องว่าหนูมีลูกตัวหนูเองอะหนูมีลูกรุ่หนูหกขวบแล้วแล้วหนูไม่อยากให้ลูกหนูมันอ่านข่าวแม่ตัวเองว่าอ๋อแม่แบบแม่หนีคดีหนูหนีตุบบานแบบเข้าใจใช่ไหมคะ คือความรู้สึกของลูกอ่ะวันนั้นโทรหาลูกแล้วลูกบอกว่าใครทําแม่ทำไมแม่ต้องร้องไห้คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบทําไมเราเจ็บอ่ะมันไม่เห็นเจ็บเลยแต่ทําไมเวลาที่ลูกเราพูดแบบนี้เรารู้สึรู้สึกเราเร<พ>ากลับรู้สึกว่าเราเจ็บค่ะสรุปว่ายังเป็นซีอีโอเราก็คือเป็นแค่ซีอีโอปลอมไม่ได้ทำ้าที่สุดเป็นซีนเซนเตอร์รับบทเป็นซีนเซนเตรอร์ดีกว่าค่ะถ้าบอกเป็นซีอีโอปลอมมันดูเป็นแบบว่ามันดูเป็นแบบแปลกๆอย่างของคุณซาเอานะ ทำหน้าที่พิเตอ,อร์แต่ว่าทำเกินหน้าที่พิเตอ,อร์ครับผอนนาตรวจไม่ได้พูดถึงเรื่องมาทราหน้าที่เกินเน้มที่หอ่าไม่ครับไม่มีครับไม่มีว่าะเราเราจะก็มีชื่อเป็นกรรมการอะครับครับผมอย่างวันนี้ดีกว่าค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แอนนาเระจันตัวอรือย่างงวันนี้ก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าเสียใจมากเมื่อเช้านี้พอรู้ว่าตัวเองโดนถ่ายคลิปเพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงว่าตอนลงมาจากเครื่องอะ่ะมันมีหลายๆคนที่เดินมาพร้อมเรา แล้วเราก็เกรงใจว่าคนที่อยู่ในคลิปที่เขาดานติดไปด้วยเนี่ยบางทีเขาอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพื่อนแอนนาหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องสําคัญนะสาหรับสิ่งที่กฎหมายที่พีดีพเอออกมาเนี่ยค่ะมันเป็นการคุ้มครองสิทธิ์แล้วอนา,นาก็ไม่คิดว่าอนา,นาจะถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะว่าอนาถามเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้เป็นการถ่ายเพื่อที่จะเอาเอาไปทํอลายถ่ายถ้าถ่ายออกสื่อเนี่ยบอกหนูก่อนนะหนูจะได้หลบอย่างน้อยเนี่ย ติดเราคนเดียวไม่เป็นไรแต่พอติดคนหมื่นเพื่อที่เป็นผู้โดยสารลงมาพร้อมเราอะพี่พี่เข้าใจใช่ไหมว่ามาพอมันเป็นคนอื่นปุ๊บเนี่ยเราทําให้คนอื่นลําบากโดยที่เขาไม่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะเดี๋ยววันนี้ก็มีการกักตัวด้วยเรื่องการนินกาีหลังจากนี้ค่ะเป็นยังไงต่อคะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะหลังจากนี้เราก็คงรวบรวบรวมพยานหลักฐานมานำเสนอก็นดาจะตํรวจได้ที่วัดเมื่อไหร่ไม่มีนัดยังไม่ได้นัดค่ะเรื่องของมิจเตอร์หลังจาก จริงๆยกเลิกไปนานแล้วค่ะแอนนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องของเพื่อนแอนนาแอนนาไม่มีจิตใจที่จะทํางานตรงนี้แอนนาก็แจ้งกับทางบริษัทไปว่าเราขอยุติบทบาทตรงนี้จริงๆเรายุติมัตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วนะคะ <S <S เพราะว่าพี่ๆจะสังเกตได้เลยว่าแอนนาไม่ได้รับงานรีวิวเลยไม่ได้ทํางานอะไรเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมีแต่ไลฟ์สดขายของของตัวเองซึ่งหลายคนถามว่าทาไมต้องไลฟ์สดขายของชีวิตจงต้องเดินต่อไปค่ะ ขนาดวันที่พ่อเลี้ยงตายอ่ะก็ยังต้องมานั่งไล่กดขายของอยู่เลยถามม่ย่าได้เรื่องใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ขอยินยันนะคะว่าในช่วงนั้นพีนาแบบสัปเอร์มากหนักมากกินยานอนหลับแบบจาก2เม็ดเป็น6เมตดแล้วก็คือพีนา,าปรึกษามาตลวจว่าไม่ยา่าฉันฉันไม่อยากทาแล้วแม้กระทั่งทํางานอะไรก็รอ,อยากหยุดทุกอย่างพีนาเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเราจะต้องแบบค่อยๆถอนตัวเองออกมาเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วเรื่องเรือ<ต>่องต่ลอตเตอรี่เนี่ยแอนไหยุดมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องโมอันนี้พูดตรงๆนะคะคุณเดิ้จะรู้คุณเดิ้จะเป็นคน่ี รล่องงานทุกอย่างใช่เพราะว่าเพราะว่ากับกับดางที่ที่มีข่าวที่บอกว่าพอนามีการแบบว่าเออไปต่างประเทศโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวจากช่องคือจริงๆแล้วว่าเรามีการบอกกล่าวจากทางช่องเพราะว่าคุทธเีย่ยดูแลพี่อนาเนาี่ยคิวงานทุกอย่างดูแลเรื่องส่วนตัวด้วยดูแลเรื่องงานดูแลเรื่องอะไเป็นผู้จัดก,การของพี่อนานี่แหละเออเรามีการคุยกับทางช่องช่องแปดก็คืออนุม,มาิว่าอ่ะโอเคเมื่อเมื่อพี่อนาอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะไป เที่ยวที่ต่างประเทศทาช่องก็อนุญาตมีการอนุญาตกันประมาณหนึ่งเดือนค่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่นาเนี่ยต้องทํารายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือเราจะมาอยู่ดีๆเราจะมาบินปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยจะม่บินไม่ได้ต้องล่วงหน้าใช่ค่ะซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยรู้ตัวว่าจะโดนจับก็เลยบินหนีคืออนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะอนาใช้ยานอนหลับเนี่ยก่อนหน้านี้สองสามเมตรเราใช้เป็น6เมตรแล้วเราก็บวกกับช่วงนั้นติดโควิด ก็มาปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้ก็เลยคุยสรุปว่าจะ<ป>พยายามไม่ใช้ยานอนหลับแล้วก็ไปพักผ่อนก็เลยแพลนไว้หนึ่งเดือนซึ่งพอเราไปต่างประเทศก็เลยกลายเป็นพอมันเกิดเรื่องนี้พอดีมันก็เลยกลายว่าหนีคดีไม่กลับมาแล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังกลับมาเห็นไหมคะว่ากลับมากลับมาต่อสู้เพราะว่าคดีอ่ะอนามองอย่างนี้นะคะอนามาไม่มีเจตนาอนามไม่มีความคิดที่จะหลอกลวงผู้บริโภคดังนั้นอนามไม่มีความจำเป็นต้องหนี จะหนีทาไมในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีความประสงค์ที่จะทําแบบนั้นแต่แรกตอนนี้กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดอรไรนะกังวลเรื่องเรื่องข่าวค่ะหนูพูดตรงๆกังวลเรื่องข่าวเรื่องแรกรวบพาสนามบินเรื่องสองวันนี้อีกค่ะแบบว่าแอนนาตโต้ปัดเป็นซีอปลอมอะไรแบบเนี้ยตัวแบบนี้มากๆคือขอพี่ๆคือพี่ๆสื่อทุกคนเ <ขอ S 1> มตตาหนูหน่อยนะแอนนาอยากให้ลงไหมคือลงไปเลยพี่ลงอะไรลงไปเลยแต่ว่าแบบ รวบเขามารวบคาสนามบินคือหมายความว่าอ้นันหนีแล้วอยู่ดีๆตำรวจไปจับแล้วรวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้คือเราแจ้งล่วงหน้าวันหนึ่งใช่คืออยากจะพูดอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าเมย่าเองนะคะมาถึงตอนที่คุณแม่อยู่ที่สถานีตำรวจนะคะแล้วคือภาพพี่ออกมาค่ะตั้งแต่การที่รวบออกมาหรือว่าภาพก่างที่ได้เสพขาวค่ะคนที่ซักเฟทร์ที่สุดหรือว่าคนที่เสียใจมากที่สุดอะวิธีที่แม่เจอหน้าเมย่าคือแม่ร้องไห้ แล้ววินาทีที่แม่เห็นหน้าลูกตัวเองแม่ก็รู้สึกว่าร้องไห้ซึ่งแบบว่าพี่นาเองอะค่ะเขาต้องต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเริ่มตั้งแต่การที่พ่อเลี้ยงเสียแล้วเขาจะต้องเป็นเสาหลักดูแลคนทั้งครอบครัวมา20กว่าคนเนาะทั้งทั้งตระกูลเลยอะคะ่ะและ้วทีนี้นมันก็มาเกิดเหตุการณ์มาเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็ข่าวมันก็หนักขึ้นเรื่อยเรื่อยๆคือแม่ย่าอยากให้พลาดพาดหัวข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงหัวข,ของคนเป็นแม<ต>่แก,กับลูกด้วยแต่หนูขอบคุณพีด่ดีดสื่อนะนะ99%ีนนั้นะ หนูอ่านข่าวมาพี่พี่สื่อคือน่ารักมากดีกับหนูมากจะมีแค่แบบน้อยมากที่จะแบบว่าพลาดหัวข่าวเหยียดเพศเหยียดอาชีพคือขอแค่นั้นขอแค่เรื่องเดียวค่ะใหญ่ใหญ่เหยียดเพศใญ่เขียนว่านายแอนนาหรือแบบอะไรที่มันเหยียดเราอะาค่ะมน้วแอนนาหน่ว่าการเป็นพรีเซนเ,เตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการไปขายลอตเตอรี่ผิดอะไรใช่ไหมตรงนี้แอนนาจะไล่ฟังเลยว่าตอนแรกมันมีข่าวถูกไหมฮะที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองรวยผิดปกติ ตอนเป็นนีรายวันเราละยี่สิบไปไหนกันหมดตอนส่งรายวันเนี่ยกู้เงินมาส่งรายวันส่งแชร์หายไปกันหมดแต่พออนามีเงินแค่สองล้านสองล้านเนี่ยรวยผิดปกติกระเป๋าแบรนเนมอนากล้าพูดเลยนะอนานับได้เลยนะในกระเป๋าในละในบ้านมีกี่ใบคือถ้าเทียบกับคนอื่นอเนี่ยอนายังมีน้อยด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเรารวยผิดปกติแล้วก็ไปโยงกับว่าขายลอตเตอรี่ทิปจะไม่รวยได้ยังไงอนากล้ายืนยันเลยค่ะว่าเอาระบบวีลิตเนี่ยมาแกะมากลางหรือว่านาขายของเนี่ยเช้าเย็น ขายจนคนด่าว,ว่าทาไมไม่เคลียร์คดีก่อนทําไมไม่เคลียร์ให้คดีจบแล้วค่อยออกมาขายของไม่ได้ยังต้องขายของอยู่นะนครับในท่ามกลางที่เขากำลังกวาดล้างลอตเตอรี่ออนไลน์ใช <ฮะ S 2> ่การรับซื้อต่อทําไมเราถึงมั่นใจในการที่จะรับเป็นทีเ,ทเซนเตอร์ครับอ่าพียงคิดตีอ่ะดูถามพี่พสื่อ,อพี่สื่อทุกคนเลยนะคะว่าในขณะที่มีการกวาดล้างลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ปลอมสลากชิปแล้วบริษัทเนี่ยที่เราทํางานเนี่ยเขาขาย เราก็ยิ่งมั่นใจว่าเนี่ย mm hmm. เขาต้องทําตรงไปตรงมาเขาต้องทําถูกต้องพี่เป็นพี่พี่ถูกไหมหนูก็ต้องคิดแบบนั้นและหนูก็ยังมั่นใจว่าเขาต้องต้องทําถูกต้องนะฮะเราเคยมีเอ่อเราพอทราบก่อนไหมครับว่าการที่เอาเป็นผู้ค้าสลัดตัวจรงแล้วมาขายต่อออนไลน์ทอดนึงเงี้ยที่กฎหมายอย่างเงี้ยอันนี้เราทราบไหมนะแล้วอาไรครับคืออย่างนี้ครับถ้าผมเป็นผู้ค้าสลักตัวจริงแล้วเอามาขายต่อให้แพต่อรอมออนไลน์อย่างเงี้ยที่กฎหมายอันนี้เราทราบไหมนะ มันต้องแยกเป็นสองเรื่องหนึ่งถ้าขายอยู่ในราคาที่กฎหมายกําหนดมันก็ไม่ผิดนะครับตัขายในกฎหมายขายต่อไม่ได้นะครับทําไมครับทำไมถึงขายต่อไม่ได้ครับไม่ขายต่อส่งคุณไม่ได้นะได้ครับผมก็ได้นะครับกรรมสิทธิ์ของคุณอะคุณซื้อลอตเตอรี่มาคุณจะขายต่อเพื่อนได้ไหมล่ะได้อย่างนี้ครับมันไม่มีข้อห้ามนะครับแล้อนนาได้ได้ขายด้วยไหมหวยจีนเนี่ยได้ขายด้วยไหมแอนนาไม่มีสิทธิ์ในการขายคุณพี่อย่าบอกว่าสิทธิ์ในการขายเลย สิทธิ์ในการที่จะรู้ว่าวันนี้ขายได้กี่ใบหนูยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรู้เลยคือเอาแค่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่หนูควรจะได้หนูยังไม่ได้เลยหนูมีสิทธิ์แค่อ่ะวันนี้เราต้องโปรโมทวันนี้เราต้องประชาสัมพันธ์อันนี้คือสิทธิ์ที่หนูสิทธิ์ที่หนูต้องทำในในสัญญาซึ่งหนูมีสัญญาพิเซนเตอร์แล้วก็ขอบคุณมากหนูมีสัญญาทุกอย่างแล้วก็สัญญายกเลิกพิเซนเตอร์หนูก็มีค่ะไม่ได้คิดส่วนได้ส่วนเสียการขายหวยที่หวยอะไรนี่ต่อยเขาขายได้ มากกว่านี้อีกสิบยี่สิบล้านใบหนูก็ได้เท่าเดิมค่ะอ๋อมีแค่ได้ที่ประธานกรรมการให้บริษัทเท่านั้นใช่ค่ะได้เป็นค่าจ้างได้เป็นค่าช่วนรู้จากโชคดีลอตเตอรี่เท่านั้นใช่ค่ะวันนี้ทุกคนก็รู้จักโชคดีลอตเตอรี่แหละก็ทำก็ชัดเจนนี่เลยนะผู้คนที่จะจดทะเบียนสาคนมีตรือไม่มันมีค่า้วนะใช่ค่ะมีค่ะ การต้องบป็นผู้ร่วมจดทะเบียนค่ะผู้ร่วมจดทะเบียนถึงผู้ร้องจดทะเบียนมันมีข้อจำกัดกรรมการอยู่แล้วครับข้อจำกัดว่าใครมีอำนาจลงนามบริษัทมันมีข้อจำกัดชัดเจนนะครับเป็นชื่อผู้จดทะเบียน่ไม่ใช่เป็นผู้บริหารษัทไม่มีอำนาจเท่านัครับตั้งแต่เป็นเข่าเดินทางมาถึงที่ไทยอะครับแล้วโซเชียลสังเกตเห็นว่าเท่านาทำไมถึงเปลี่ยนชุดตั้งแต่ตอนเดินทางมา3-4ชุดแล้วอะไรอยงี้เป็นความตั้งใจค่ะ คืออันนี้ต้องขอบคุณชาวโซเชียลมากมเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดถึงสี่ชุดตอนแรกเราคิดว่าชาวโซเชียลจะมองข้ามเรื่องนี้แต่ชาวโซเชียลก็ยังให้ความสําคัญกับเรื่องนี้ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วเรามองว่าม่แบบนี้พี่เข้าใจใช่ไหมอ่ะทั้ทงชีวิตอ่ะทั้งชีวิตอ่ะแล้วหนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอ่ะอหนูก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหนูก็เลยมองว่านี่มาสแสดงความบริสุทธิ์ให้ตัวเองอ่ะแล้วมาเยอะขนาดนี้ก็เลยเปลี่ยนสี้งรี่ย ก็ต้องสี่ชุดค่ะพอเือนประมาณว่าอยากย้ายประเทศอะอ๋อเตรียมค่ะไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะเตรียมย้ายค่ะคืออนาเลิกกับสามีมานานแล้วแต่ว่านานไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อนานเคยบอกครั้งสุดท้ายอปีสองปีก่อนว่านานเลิกแต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่นแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมากแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเราก็พูดตรงๆเลยอยากมี่ายมีชาวต่างชาติ อยากอยากไปอยู่อเมริกาค่ะแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าก็ต้องดูว่าเราสวยพอไหมมีแผนจะย้ายไปอเมริกาก็คืออนาพูดตรงๆนะฮะอันนี้อนซี่เลียนนิดนึงแล้วกันอนากินยาลกซึมเศร้ามาเนี่ยตอนนี้6กเม็ดละแล้วตอนนี้เราผ่าไตกระเพาะปัญหาตอนเช้าตื่นมาคือฉี่แล้วปัสสาวะเป็นเลือดมันมีปัญหามาจากการไตเราทํางานหนักก็เลยรู้สึกว่าเราอะรับตัวเองไม่ได้เวลาที่เราโดนสังคมยิกษ์วิจารณ แต่เราไม่รู้ตัวดังนั้นนานาก็เลยคิดว่าถ้าเรายังหยุดแบบนี้ต่อไปทํางานแล้วก็โดนทิ้พภัยิจอีกต่อไปเราน่าจะตายแพยใานถึง3ถึง7วันหรือ10วันเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็หาที่ที่มันแบบไม่มีใครมารู้จักเราแล้วตัดสินเราเราก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเรียบง่ายดีกว่าเพราะว่า3 0วันที่นาหายไปอ่ะนามีความสุขมากๆเอาว่าควาเรื่องนี้จะมีผลจากการรับงานของเราในอนาคตไหมคะว่าจะสิดลากแบบนี้เลย อ๋อไม่รับแล้วค่ะไม่รับงานรีวิวมาตั้งแต่มีเรื่องเรื่องโมอ่ะแต่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีติดต่อมาแทบทุกวันเลยนะคบเพราะว่าคุณดินเป็นคนดูแลคิวก็คุณดินก็มีการถามไถ่ก็บอกว่าคออเขาโอเคทำไมกับข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้เขาบอกว่าทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจในตัวพี่แอนนาว่าเขารู้ว่าความจริงเป็นอะไรเขารู้ตัวศักยภาพของพี่แอนนามากกว่า,วาพี่นาเนื้อแท้เป็นคนแบบไหนเวลาทํางานแกเป็นคนที่ทํางานเวลาตั้งใจจริงๆค่ะพี่ หลายคนมากเลยเนี่ยวิ่งข่าวมาสมัยหนูยังเป็นนักข่าวอ่ะรู้จักนิสัยหนูวิ่แล้วหนูเป็นคนยังไงเนี่ยพี่วาวาเนี่ยตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กเลยรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนนิสัยยังไงหนูว่าหนูไม่ต้องอธิบายพี่พี่สื่อด้วยซ้ำขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณาคะขอถามเพิ่มค่ะคนที่คุณค้าคอนเกิอ่ะ มารับทราบข้อกล่าหาแล้วก็การโอไปใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะติดต่อแอนนาได้เพราะเขาก็เหมือนกับว่าโดนเขาอะมันจอยู่ว่าเอนนานผู้งรคือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตรงพี่ตาเองเนี่ยพี่ตาหนูพูดตรงนะหนูก็เห็นใจพี่ตามากเลยนะเพราะว่าข่าวก็พาดหัวเลยว่าลวกคาบ้านอ่ะคือแต่จริงๆแล้วไม่ได้ลวกคาบ้านนะเขาเป็นเขาเป็นการแบบพี่ตาครับมาที่ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เพามาให้เขาหาเขาเรียกว่ามาให้เขาจริง แล้วพอมาถึงเนี่ยก็พี่ตาตก็พูดทั้งหมดออกไปนะคะคือตัวนายเองเนี่ยอนาพูดตรงไหมนะก็ไม่เคยพูดข้อที่จริงตรงนี้จน,จนถึงกระทั่งวันนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องพูดแล้วนะเพราะว่ามันรเราจะมานั่งเก็บงึมงามหรือว่าเก็บไว้คนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องพูดความจริงค่ะกับพี่ตารักกันค่ะรักกันแล้วยังรักเสมอค่ะมีแต่เพ่นเาตอบงานทต้องโดนปลดไงคะอ๋อไม่โดนปลดค่ะ แต่กลกลายเป็นว่าทางช่อง8ดเนี่ยนอกจากไม่ปลดแล้วนะฮะให้รีบกลับไปทํางานเร็วขึ้นกว่าเดิมพรุ่งนี้ก็พี่านาแล้วก็จะไปอ่านข่าวตามปกติค่ะแล้วก็ทางช่องก็โทรมาว่าเป็นยังไงบ้างคือมีการคือพุณเด่นเนี่ยจะเป็นคนประสานกับทางช่อง8แล้วก็ทางช่องแปดก็ะจะมีการโทรคุยตลอดว่าเป็นมายังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่นาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเรก็ไม่ได้มีการตําหนิอะไรมากมายวันนี้เราโชคดีด้วยซ้ำที่เรามาสอนอเพราะว่าเราก็เพิ่งทราบว,ว่าเรามีข้อกล่าวหาค่ะก็คือโดนดารา ไม่ไม่พูดแล้วกันเราก็โดนดาราท่านหนึ่งฟ้องมาก่อนหนาเนี้ยแต่เราไม่รู้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนสรุปเราก็มึ่งมารู้นีว่าเรามีมีหมายมีหมายหนึ่งมีหมาอะไรครับเเรื่องอะไรครับเพราคือเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในการอนมีประมาทในการอ่านข่าวบันเทิงการอ่านข่าวประมาณเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอกประมาณเนี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องไม่ทำต่อเดี๋ยวต้องไปขอโทษเขาต่อโอเคขอบคุณค่ะ